โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในวันนี้เราก็มี challenge ใหม่นะครับผมก็คือ เล่นไปถ้าฆ่าใครได้เราก็จะเปลี่ยนปืนนั้นนะครับผมเปลี่ยนทุกเกมไม่ใช่เปลี่ยนทุกเกมสิเปลี่ยนทุกกระบอกเอ้ยอะไรวะ เปลี่ยนทุกศพนะที่เรายิงได้ก็คือแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะจบเกมนะโอเค ก็อันนี้ก็คือมีน้องคนนึงเคยขอมาแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้ทำให้คอมเมนต์อยู่ไหนแล้วก็จำไม่ได้นะผมคือแบบอยู่คลิปไหนก็ไม่รู้อ่ะเออแต่ไม่เป็นไรเราก็จะมาทำแบบว่า ยิงใครได้ปุ๊บเปลี่ยนปืนของในศพคนนั้นทั้งปืนชาร์จปืนระยะไกลนะผมจะเป็นยังไงไปชมเกมกันเลยไป มามาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวด้วยเป็นชุดใหม่นะครับผมเนี่ย สีดำและเปลี่ยนทรงผมด้วยไง มาครับผมเน็กเทรา
กดโดดเลย โดดเลย
ฮะ แล้วเพื่อนเปิดใหม่เบอร์สองเออโดดโดดโดดแล้วโดดแล้วโอ้ยโดดโดดแล้วครับโอ้
โดดเลยโดดวงฟ้าเลย โดดเลย งอโดดวงฟ้า
เอาละ
งอจะให้รู้ว่างอตึง
ฮะพูดอะไรเนี่ยเพื่อนน่ะ
ว่างกดรอชูบอด้วยงอเจ็บตัวตายแล้ว
โอ้โหเด็กน้อยครับผมเบอร์สองสุ่มเจอซะงั้น
เพราะงอมาโดดวงฟ้า
แล้วแยกไปลงคนเดียวด้วยไง
ทำไมมันมีคนน้อยขนาดนี้วงฟ้าหรือวงวงงด วงงดหรือวงคนวงคนไม่มีเลย
โอ้โห โอ้โหพูดอะไร
คนมีแค่หนึ่งคน แล้วเอ้า คนมีแค่คนเดียวอะที่งอที่วงฟ้า ไอ้เปิดไมค์ก็ปิดไมค์นะไม่ได้เปิดไมค์ก็ไม่เปิดไมค์นะ
เพื่อนหลอนอะไรเนี่ยโอ้โห ปิดไมค์ไปแล้วดีละเออ
เอ้ยก็ตกไปซะ
เอายังมาพูดอยู่ นึกว่าจะปิดไมค์ไปซะแล้วแต่ว่าที่นี่ไม่มีคนเลยอะตอนลงมา แล้วคนหนีกันหมดเลยไม่เจอคน แบบไม่มีใครกล้ามาลงตรงนี้เหรอเฮ้ยมีโดรนมีโดรนมีตัวแน่ ผมว่ามีตัวว่ะแถวนี้ อยู่ไหนบนบ้านหรือเปล่า อุ้ยแล้วยิงไปแล้ว โอ้โหแล้วเบาจัด แล้วเพื่อนล่วงไปเลยว่ะหนานชายจ่อยกูก็ไปเรียบร้อย ไปหมดเลยเพื่อนโดนปิด โอ้โห บ้านหลังนี้มีตัวด้านหน้าก็มีตัว เนี่ยบ้านหลังนี้มีตัวนะทุกคน อ๋อมันจะไปชาร์จกันละ อยู่บนบ้านหลังนี้นะ นี่มันโดดลงมาละ มันตั้งไอ้ว่าไว้ว่ะตัวนี้ คุณตี้กันนะ เฮ้ยละละชุบว่ะแล้วก็วินชุบเพื่อน ขอแจมหน่อยได้ปะไอตัวนี้ไอ ล่วงเหมือนกัน เอาดี เฮ้ย มา ขอสามตัวนั้นก่อนได้ปะ เรียบร้อย เฮ้ย แล้วผมยิงแค่เม็ดเดียวไงตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนี้มีพาราเฟลแล้วก็แม็กต้องเล่นว่ะทุกคน โอเค ก็น่าจะได้อยู่ นะ พาราเฟลแล้วแม็กเจ็ดว่ะ ไอตัวนี้ล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แม็กเจ็ดดิ พาราเฟลแล้วก็แม็กสิบ เออ ไอตัวนี้เปลี่ยนปะ เปลี่ยนหรือเปล่าวะ เราเปลี่ยนมาแล้วนี่ มันตายพร้อมกันก็เอาตัวนี้แล้วกันนะ แม็กสิบนะครับผม หมอเราได้ปืนเล่นแล้ว คิดว่าจะไม่มีคนให้ยิงซะแล้ว เมื่อกี้ยิงแค่เม็ดเดียวมันดาวทุกคน แบบมาซ้ำซ้ำได้คิวฟรีเฉยเลย อ๋อที่นี่มีคนเปิดละ อุ้ย มีตัว โดนหัว ตายปะ ตาย ยิงโดนหัวอยู่นะ มีตัวอะไรปืนนี้ เอ้ย ปืนนี้ <laughs> ตัวนี้มีปืนอะไร ตัวอะไรปืนนี้ โอ้โห เอส เค เอส ผมไม่ชอบเลย เอส เค เอส โอ้ย เสียงเพื่อนนึกว่าคน จริงนะผมไม่ชอบ เอส เค เอส จัด นั่นหรือเปล่า เห็นอะไรแวบๆ อ๋อไม่น่าใช่ เป็นต้นไม้
ดาไม่มาดูดงอกเหรอพี่ดาไม่มาดูดงอกเหรอ
ฮะ เขาพูดอะไรวะ
พี่ดาก็รอก็ด้วยผมก็ไปหา
อะไรวะ พูดอะไรวะ ต้องมีตัวแถวนี้อ่ะ นั่นไง สองเม็ด สามเม็ดเลย ไม่ตาย เบอร์สามยิงไม่โดนเหรอ ผมยิงตั้งสามเม็ดเลยเนาะ สามเม็ดเต็มๆอ่ะ นัดละ นัดละอย่างแรง อยู่ข้างหน้า ผมเข้าใกล้ไม่ได้อะ ถ้าเจอลูกซองนี้ชิบหายเลยนะ เฮ้ยยิงไม่ได้อ่ะ อยู่บนนี้ อยู่แถวนี้แหละ มีคนเยอะ อุ้ยแม็กหมดพอดีสวยเพื่อนสวย โอ้กระสุนหมดพอดีเลยช่วยผมหน่อยได้ปะ ผมกลัวโดนซ้ำเพื่อนเพื่อนเบอร์สาม ตั้งบอลนะเพื่อน เออสวย ช่วยผมทีเออขอบคุณมากขอบคุณจริงๆเพื่อน ตัวนี้ผมไม่ได้คิวนะนับปะ เหลือต้องนับน่าจะนับอยู่นะ assist อยู่ ก็ขอเปลี่ยนแล้วกันทุกคน เอาไหนละศพ อ้าว อ๋อนี่ไง โอเคตัวนี้มีโทก้อนเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ว่ะ โทก้อน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าดี อยู่อยู่อยู่กับเบอร์สองนะไปก่อน เฮ้ยแล้วเบอร์สองเอาจัด ล่วงไปดิ ตัวนี้ปืนอะไร
Quadra kill.
แม็กสิบ เอ เค <coughs> มาแม็กสิบก็เล่น ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วเอ้ยมีมีตีน เอ้านึกว่านึกว่าคน ล่วงหนึ่งครับ มาดิ สวยเพื่อนรัดกู สุดยอดจริงๆ ผมตอนนี้ผมยังเปลี่ยนปืนไม่ได้นะตอนนี้นัวจัด
Dominating.
เดี๋ยวให้หายนัวก่อนนะ ยังมีเสียงอยู่อ่ะ สวย เฮ้ยแล้วกวินโหดจัด ครบอยู่ครบอยู่ ลงไปแล้วลงไปแล้ว ดาว ไอ้ไดโนเสาร์จะไปไหนเพื่อนก็จิสีเขียว ตัวนี้โอ้โหสองยาวสามสกาสามสวยจัดสวยจัดสวยจัดแค่นี้เหรอ อ้าวซองล่ะ
ครับชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่ใจเย็นขอเปลี่ยนปืนก่อนตอนนี้เราทำคอนเทนต์นะ เราต้องดำเนินคอนเทนต์ให้ได้มากที่สุด มีตีนว่ะ ต้องมีตัวแถวนี้แน่ นั่นไง โอ้ย โอ้โหล่วง โอ้มันติดกระโดดอ่ะเมื่อกี้ ไปสวยเบอร์สองเอาไม่ใช่ดิ ตัวนี้โอ้โหมันมาซ้ำ ผมโดนเอ้ยสวยขอบคุณครับขอบคุณกวิน ขอบคุณครับผม โอ้โห หุยแล้วคนลงใหม่โคตรเยอะเลยว่ะ ลงไหนดีล่ะทีนี้ โคตรเยอะอะ โอ้โหเยอะจริง นี่ไงไดโนเสาร์ตัวนี้ผมจำได้ไปไหน มีปืนปะน้อง มีปืนปะ มันจุก เออยิงไม่ตายสักทีวะ แม่ง
Rampage.
ตัวนี้ก็ ยู เอ็ม พี เหมือนกันนะ เหลือผมคนเดียว โอ้โห ขอปืนไกลหน่อยได้ปะ โอ้ชิบหายละ ของก็ไม่มี มีตัวบนบ้านนี้ด้วยได้ยินเสียง เฮ้ยของดีหรือเปล่า เก็บกระสุนก่อน แต่ว่าเราต้องได้ ยู เอ็ม พี นะ เพราะว่าเราเอ่อ ฆ่าไอ้ตัวเล่น ยู เอ็ม พี ได้ จ้าเอผมนะอย่าจ้าเอนะ มีตัว โอ้ยแล้วจ้าเอผมจริง ล่วงไปดิ มันจะลัดผมไอ้ตัวนี้อ๋อโอ้ย อ๋อไม่ใช่ดิมันตี้เดียวกันหรือเปล่าเออมันตี้เดียวกันโอ้โห โอ้ โคตรพลาด ไม่เป็นไรตานี้บวกเยอะ ห้าสิบเจ็ด โอ้โหได้ที่สี่ผมเก็บมาเจ็ดคิวตอนนี้กูเปลี่ยนปืนไปกี่ครั้งวะ น่าจะเยอะอยู่นะ น่าจะเจ็ดครั้งนะทุกคนหรือว่าแปดครั้งนี่แหละจำไม่ได้นะเพราะว่าเราฆ่ามาเจ็ดคิว เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับคอนเทนต์เปลี่ยนปืนใหม่นะครับผมสนุกกันหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะเล่นยากนะมันนัวเกินอ่ะเปลี่ยนปืนไม่ทันนะครับผมคลิปนี้มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย